สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Football World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเรามาพูดกันถึงเรื่องราวของ สอง ทีมจากมิลานกันดีกว่านะครับ ก็เรียกได้ว่าทั้งอินเตอร์มิลานแล้วก็ เอ ซี มิลานเนี่ยเป็นทีมที่มีฤดูกาลอันยอดเยี่ยมใน ยูเอฟ่า แชมเปี้ยนลีกมากๆเลย ทั้งสองทีมนี้เนี่ยนะครับผมก็ได้เข้ามาสู่รอบ สี่ ทีมสุดท้ายกันทั้งคู่แล้วถูกไหมแต่ด้านเจ้ากรรมมาเจอกันเองนะครับผมกลายเป็นว่ามิลานดาร์บี้เนี่ยต้องมาเจอกันในรอบ สี่ ทีมหลายๆคนเนี่ยโอ้ยอยากเหลือเกินให้มาเจอกันในรอบชิงไปเลยนะครับตรงนี้เองเนี่ยก็น่าเสียดายเลยนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเองเนี่ยในลีกก็ยังลุ้นสุดๆเลยนะว่า สอง ทีมนี้จะได้พื้นที่ไปแชมเปี้ยนลีกไหมเพราะว่าล่าสุดเองยูเวนตุสเนี่ยเพิ่งได้อันดับคืนมานะครับผมจากการได้ สิบห้า แต้มคืนทำให้ยูเว่เนี่ยพุ่งขึ้นมาเป็นอันดับสามนะครับผมมิลานเองเนี่ยก็ตกลงมาเป็นอันดับห้าทำให้เสียพื้นที่ไปแชมเปี้ยนลีกไปเลยนะครับตรงนี้เดี๋ยวคงต้องรอดูกันว่ามิลานหรือว่าอินเตอร์เนี่ยจะสามารถเฮ้ยยึดพื้นที่ สี่ ตำแหน่งบนมาได้สักทีมไหมในลีกนะแต่เอาเป็นว่าในยูฟ่าเนี่ยมีลุ้นมากๆว่าจะได้แชมป์แต่ต้องมาเจอกันเองยังไงก็ต้องมีทีมใดทีมหนึ่งเข้าชิงอยู่แล้วจากมิลานพูดกันตรงๆนะทั้งสองทีมเนี้ยก็ได้เจอการเดินทางที่ยากมาทั้งคู่แหละคืออินเตอร์เนี่ยอาจจะดูง่ายกว่ามิลานหน่อยนึงแต่เอาจริงๆก็ไม่ได้ง่ายเพราะว่าในรอบแปดทีมอย่างเงี้ยเบนฟิก้าก็ดุเดือดมากๆเลยถูกไหมเบนฟิก้าเองอะฟอร์มดีมาตลอดเลยนะครับในยูฟ่าฤดูกาลนี้เนี่ยหลายๆคนเต็งเอาไว้ด้วยซ้ำว่าเผลอๆเบนฟิก้าเนี่ยจะได้แชมป์แต่สุดท้ายเนี่ยก็พ่ายแพ้ให้กับอินเตอร์ไปแต่เกมที่มาเล่นที่บ้านอินเตอร์เองเนี่ยเบนฟิก้าก็สู้สุดใจนะเสมอ สามสาม เนี่ยสุดมันเลยนะครับยิงนาทีท้ายๆเนี่ยต่อจากนั้นเองเนี่ยนะครับผมในรอบ สิบหก ทีมอินเตอร์ก็เจอปอร์โต้มาถูกไหมแล้วก็ทางมิลานเองอ่ะเจอสเปอร์มาก่อนนะครับผมแล้วก็ในรอบ แปด ทีมเนี่ยเจอตัวหินเลยอันดับหนึ่งของลีกตัวเองนั่นก็คือนโปลีนะครับนโปลีก็พ่ายแพ้มิลานเฉยเลยแต่ตรงนี้เองเนี่ยนโปลีเขาก็พอใจแล้วล่ะก็ได้แชมป์เซเรียอาไปแล้วเนาะโอเคนะครับทีนี้เรามาพูดกันถึงถ้าเกิดมิลานเนี่ยได้เข้าชิงดีกว่าเอาสมมุตินะในกรณีของ เอ ซี มิลานชนะอินเตอร์รอบนี้ได้แล้วก็ได้เข้าชิงกับมาดริดไม่ก็แมนซิซึ่งตรงนี้เองก็เดาไม่ออกเหมือนกันว่าจะเป็นใครแมนซิตี้เองเนี่ยถือได้ว่าเป็นทีมที่เพียบพร้อมที่สุดแล้วกันนะตอนนี้แต่มาดริดเนี่ยก็เป็นทีมที่เก่าที่สุดเหมือนกันนะครับความเก่ากับความเพียบพร้อมเนี่ยจะเป็นยังไงก็เป็นการ rematch จากความพ่ายแพ้ของแมนซิตี้ที่แพ้แบบน่าเสียดายมากๆจากฤดูกาลก่อนเลยถูกไหมคราวนี้เองเนี่ยถึงคราวแก้แค้นของแมนซิตี้แล้วเอาจริงนะผมเป็นแฟนมาดริดเนี่ยผมยังแอบเชียร์แมนซิเลยรู้สึกว่ามาดริดเนี่ยได้บ่อยไปละให้คนอื่นเขาได้บ้างดีกว่าแต่อะไม่ว่า เอ ซี มิลานจะชิงกับใครเนี่ยนะครับผมถ้าเกิด เอ ซี มิลานชนะขึ้นมาหลายๆคนก็บอกว่าจะเป็นโอกาสอันดีที่จะให้ตัวของสลาตันอิบราฮิโมวิชได้แชมป์ ยู ซี แอล กับเขาสักทีครับเพราะว่าสลาตันเนี่ยก็ถือได้ว่าเป็นยอดนักเตะถูกไหมเป็นหนึ่งในนักเตะแห่งยุคคนหนึ่งเลยอาจจะไม่ได้ชื่อชั้นระดับเดียวกับโรนัลโดแต่ก็ถือได้ว่าเป็นนักเตะเกรด เอ นะครับผมตัวของเขาเนี่ยโอ้พเนจรไปหลายสโมสรมากๆแต่ตัวของเขาอ่ะไม่เคยได้แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเลยได้แชมป์ลีกมาก็เยอะแล้วนะครับแต่แชมป์ยูฟ่าเนี่ยไม่ได้มาสักทีนึงแล้วจะทำยังไงดีเนี่ยให้ตัวของสลาตันได้จังหวะเนี่ยมันก็เหมาะเจาะเหลือเกินเพราะว่าฤดูกาลนี้สลาตันแม้ว่าจะอายุ สี่สิบเอ็ด ปีแล้วก็ค้าแข้งอยู่กับ เอ ซี มิลานนะครับนั่นเท่ากับว่า ถ้ามิลานได้แชมป์เนี่ยสลาตันก็จะได้แชมป์ด้วยหรือเปล่า เพราะสลาตันก็ได้ลงในเกมลีกไปแล้ว แล้วก็ยิงไปหนึ่งประตูด้วยซ้ำไป แต่คำตอบนะครับผมก็คือต่อให้มิลานเนี่ยสามารถเอาชนะแมนซีหรือมาดริดในนัดชิงได้สลาตันก็จะไปไม่ถึงฝันอยู่ดีนะครับเขาก็จะไม่ได้เป็นแชมป์ ยู ซี แอล ไปด้วย เพราะว่าตัวของสลาตันไม่ได้ถูกใส่ลงในชื่อ squad ที่จะเอาลงไปแข่งในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนั่นเองนะครับผมนั่นแปลว่าต่อให้มิลานเนี่ยจะยิง ห้าสิบศูนย์ เลยสลาตันก็จะไม่ได้ถือว่าได้แชมป์ด้วยอาจจะบอกได้ว่าตัวเองเนี่ยอยู่ในทีมชุดแชมป์ด้วย แต่เขาจะไม่ได้เหรียญแชมป์ด้วยนั่นเองนะครับผมก็คือในทางเทคนิคแล้ว ต่อให้มิลานจะชนะสลาตันก็จะไม่ได้แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอยู่ดี เป็นการดับความฝันของชายคนนี้ลงไปเลยนะครับและนี่ก็คือเรื่องราวของ Football World ในวันนี้ที่เราได้นำมาฝากท่านผู้ชมกัน หากท่านผู้ชมอยากได้เรื่องราวไหนหรือว่าอะไรยังไงอีกเนี่ยก็คอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลย ยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้า บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ ขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Football World นะครับ